ช่างแหลมทองทำสีสิ่งดีปิงปังรถยนต์คือฝีมือผู้ชายเสื้ออือดีดีนี่
สวัสดีครับผมช่างแหลมนะครับ เป็นช่างวิชาชีพทำสีรถยนต์นะครับ สวัสดีทุกๆคนครับที่ แวะผ่านมาเจอวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ก็คือวิดีโอทำสีรถยนต์นะครับ แต่ วิดีโอนี้ก็คือ เป็นจ็อบที่ สีฝากระโปรงพองตายด้านเพราะโดนแดดนะครับ ของรถตราดาวสามแฉกคันนี้นะครับ แล้วก็กันชนหลังนี้นะครับ ช่างก็จะมา ทำวิดีโอให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่างานแบบนี้ลักษณะนี้ช่างเขามีวิธีการทำยังไงนะครับ และก็ฝากให้คนที่มีรถทุกคนครับ ก็เข้ามาดูงานวิธีการทำงานแล้วก็มาเรียนรู้ศึกษา กับช่างแหลมนะครับ ช่างแหลมก็ทำเป็นวิดีโอแบบ หนึ่งหรือแบบแปลกใหม่นะครับ ของประเทศเรานะครับ มา แบ่งปันให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่างาน จ็อบลักษณะนี้แพรลักษณะนี้ แต่ละเคสแต่ละงานช่างเขามีวิธีการทำยังไงนะครับ โดยเฉพาะช่างแหลมนะครับ ก็ ให้ทุกคนมา ดูเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ตัวนี้ก็กันชนหลังไอ้สเกิร์ตข้างครับน้องหมากัดแตกแล้วก็จะมาปะนะครับ แล้วก็วิดีโอนี้ก็ ทำนะครับทำพื้น ก่อนพ่นสีนะครับ กับงานพวกเนี้ย ก็เราก็มาดูกันนะครับ ช่างจะมีวิธีการทำยังไงนะครับ ผมเชิญรับชมให้มีความสุขกับการชมวิดีโอของช่างแหลมนะครับ
ช่างแหลมทองช่างฝีมือดี ทำงาน
นะครับ มัน พองนะครับ พองแล้วก็ตายด้านเดี๋ยว แล้วก็พองสีแบบแลกเกอร์หมดสภาพนะแดดกัดจนมันบาง นะครับถ้าคูบแบบนี้มันบ่ออกแล้วครับติดนี่แต่แค่มันพองเป็น เฉพาะที่มันนะครับ เพราะว่ามันถึงแดดเนาะหน้ารับแดดข้างบนมันร้อนมาก แต่งานนี้เราสีมาเฮ็ดแบบใดมาทำยังไงก็มา ดูวิธีการทำของช่างกันนะครับ
ฝีมือของเขาฝีมือสุดยอดเหนือกว่าใครทุกสีเส้นมองดูแล้ว
มาครับผมมาเริ่มต้นขั้นตอนแรกในการ จัดการครับงานชิ้นนี้นะครับ ผมสิใช้คัดแบบ ขัดลมนะครับ เดี๋ยววางกระดาษทรายกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวให้มันตรงรูนะครับ ขัดกระดาษทรายแห้ง กระดาษทรายแห้งเบอร์100นะครับ ปาดหน้าก่อนหรือเบอร์150ก็ได้แต่งาน ช่างแหลมใช้เบอร์100นะครับ มาครับได้ที่แล้ว วางกระดาษทรายขัดผิวแลกเกอร์นะครับ ที่มัน ตายออกให้หมดนะครับ สร้างจะคัดแต่แค่บริเวณนี้นะครับ มาถึงนี้ เอาแค่ข้อสันนะครับ เอาแค่หน้าบนที่มันรับแดดเต็มๆนะครับ พวกนี้มันยังโอเคยังสวยอยู่นะครับ เอาสิเห็ดมาเห็ดพื้นตรงนี้นะครับ ขึ้นมาใหม่ นะครับแล้วจะขัดตรงนี้ออก นะครับ ขัดหน้าแลกเกอร์นี่ออกให้หมดนะครับ มาครับมาเบิ่งว่าขัดแบบได้ ครับ มาเบิ่งนี้ครับ เบิ่งชั้นสีนะครับ ว่าฝากระโปรงเนี่ยเขาเคยมาเฮ็ดจักครั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างจะเอาให้ทุกคนเบิ่งนะครับ นี่คือชั้นสี ที่ทำเป็นแค่ครั้งที่สองเท่านั้นนะครับ นี่ชั้นสีจากโรงงานนะครับ สีพื้นของโรงงานนะครับ นี่คือชั้นที่โรงงานนะครับ สีจริงโรงงาน นี่คือชั้นสีพื้นที่เขาตีทับใหม่นะครับ ตีทับใหม่ของหลังจากที่จะพ่นสีจริงตัวนี้แหละครับ ตีทับใหม่นะครับ คือหมายความว่ารถคันนี้เพิ่งเคยทำสีฝากระโปรงครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ครับ นี่คือชั้นเดิมโรงงาน นี่สีเดิมโรงงานนะครับ นี่พื้นที่เขาลงใหม่นะครับ แล้วก็สี แล้วก็แลกเกอร์นะครับ เราก็จะมาขัดแลกเกอร์กับตัวสีออกนะครับ แล้วเราก็ตีพื้นทับนะครับ ก็ดูภาพไปเรื่อยนะครับ นี่คือสเต็ปแรกนะครับ ครับ พอเราขัดเบอร์หยาบเสร็จแล้วครับ มาดูก่อนที่จะขัดเบอร์ละเอียดนะครับ มาดูว่ามันมีอะไร มันเป็นยังไงนะครับ ผิวมันนะครับ ผิวมันก็จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้คือเราขัดหน้าแลกเกอร์ออกหมดนะครับ นี่พวกเนี้ยคือสีนะครับ สีเดิมนะครับ เราก็จะมาลบเส้นนะครับ เส้นพวกเนี้ย เส้นใบขัดหยาบนะครับ เส้นใบขัดหยาบด้วยกระดาษทรายเบอร์ 320 นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ มาเบิ่ง ช่างจะขัดยังไงนะครับ ช่างก็เปลี่ยนแล้วนะ ใส่เบอร์ 320 แล้วนะครับ นะครับ จะได้ขัดกันทีนี้ ขัดไล่ให้เส้นตัวนี้มันหมดนะครับ เส้นเบอร์ 100 นะ ครับผม ทีนี้หลังจากที่เราขัดแห้งเสร็จแล้วนะ ลงเบอร์ 320 เสร็จแล้ว ทีนี้กะเฮากะสิมาขัดน้ำนะครับ แต่ก่อนขัดน้ำต้องทาไกด์ก่อนนะครับ ไกด์นำทางนะครับ ไกด์นำทางหรือไกด์โค้ดนะครับ เวลาเราทามันจะเห็นตรงนี้นะครับ นี่ ตรงลายเส้นใบขัดกระดาษทรายหยาบนะ เห็นไหม มันจะเป็นวงๆ นะครับ ถ้าเราทาเราจะเห็นแล้ว มันขัดแล้วพื้นผิวเราจะเรียบดีนะครับ ถ้าเราไม่ทาเราจะกะเกณฑ์เนี่ย มันจะค้างอยู่อย่างนี้นะครับ ขนาดผมลงเบอร์ 320 แห้งแล้วนะครับ มันยังเป็นแบบนี้ครับผม แล้วกะมาเบิ่ง นี่คือสเต็ปที่ 3 นะครับ สเต็ปที่ 3 นะครับ ในการก่อนที่จะได้พ่นสีรองพื้น ขัดเสร็จหลังจากนี้เนี่ย ค่อยจะได้พ่นนะครับ ครับ เราก็มาขัดแบบนี้แหละ มันน้ำนะครับ ใส่แฟบแล้วมันก็ขัดให้ไกด์ตัวนี้หลุดออกให้หมดนะครับ ในชิ้นงานนี้ขัดก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ เพื่อจะเสร็จ ให้เส้นตรงเนี้ยมันออกให้หมดนะครับ มันถึงจะได้เรียบงาม ถ้าเฮาบ่ขัดเส้นนี้ออกหมดเนาะ ไม่ขัดออกหมดเนาะ เวลาเราพ่นสีรองพื้นไป มันไม่เป็นไรหรอกครับ พอมันต้องทิ้งไว้ให้มันแห้งนะ พอระยะเวลานานไปเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนหลังจากที่เราพ่นสีเสร็จ รอยเส้นเนี่ยมันจะดันขึ้นมานะครับ แล้วมันจะยุบเห็นเป็นเส้นวงๆ ยิกๆๆ อย่างเงี้ยนะครับ วงของเบอร์หยาบที่เราใช้เครื่องขัดนะ มันจะขึ้นมาตามหลังนะครับ ถ้าเราไม่ขัดให้เกลี้ยงให้ละเอียดอีหลีนะครับ ช่างเลยใช้วิธีทาไกด์นะครับ ให้มันไหลลงเข้าไปข้างในรอยเส้นกระดาษทรายนี่นะครับ ก็แบบนั้นแหละครับ ครับ ผมก็ดูภาพขัดแบบเร็วๆ นะครับ เพื่ออธิบายแล้วก็ให้ดูภาพไปนำ มันจั่งสิได้เห็นว่าช่างเฮ็ดแบบเด้อ ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วว่า ทาสีพื้นนะครับเด้อ แล้วจะมาเบิ่งกันครับว่ามันเป็นแนวเลอ ขัดเสร็จแล้ว สวัสดีครับ ครับ กำลังสิเช็ดน้ำยาทำความสะอาดนะครับ คือขัดแล้ว แล้วตอนนี้ก็คืออยู่ในห้องพ่นสีนะครับ เพราะว่ามันเป็นโรงทึบนะครับ พ่นข้างนอกบ่ได้นะครับ แล้วก็พ่นนอกบริเวณอู่บ่ได้นะครับ ต้องเอาเข้ามาพ่นในห้องนะครับ นี่ก็คือภาพหลังจากที่เราขัดเสร็จนะครับ เห็นปะครับ นี่คือตีนแลกเกอร์ที่ขาดนะครับ ที่ผมคัดออกตรงเนี้ย คัดออกหมดนะครับ ครับ แล้วเราสิมาตีพื้นนะครับ ตีพื้นบล็อกไว้ บล็อกตัวที่มันขาดนะครับ บ่ให้มันขึ้นขอบนะครับ ก็เลยต้องได้ตีพื้นแล้วก็เก็บรอยใบขัดเอานะครับ ครับ ก็มาเบิ่งขั้นตอนการเช็ดน้ำยาทำความสะอาดนะครับ ก่อนที่เราสิพ่นสีรองพื้นนะครับ ว่าเช็ดแบบใดครับ ต้องเช็ดทุกครั้งนะครับ นี่ครับ นี่กระป๋องที่ผมจับนี่คือกระป๋องน้ำยาทำความสะอาดนะครับ น้ำยาทำความสะอาดพื้นผิวนะครับ ช่างก็จะพ่นนะครับ ตามข้อนะครับ ที่ติดบังไว้นะครับ จะพ่นสีพื้นมาถึงแค่ตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้บ่ถึงนะครับ ก็เลยติดแบบนี้นะครับ การติดกระดาษ ก่อนสิพ่นสีรองพื้นมันก็มีเทคนิคของมันอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับ ปลีกย่อยรายละเอียดก็หลายครับในงานช่างนี่ครับ เช็ดมาก็สีเขียวนี่เห็นไหม ขนาดผมใช้ผ้าเช็ดไปสองสามรอบนะ เพราะว่าคราบเราต้องเช็ดดีๆนะครับ การเตรียมพื้นที่ดีต้องทำความสะอาดพื้นผิวก่อนพ่นสีรองพื้นนะครับ ให้ดีนะครับ งานเรามันจั่งสิบ่พองนะครับ จั่งสิอยู่ได้นานไปจักหน่อยกว่าเก่านะ อันนี้ก็มาเว้าปันฟังนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้างหลังก็เสร็จหมดแล้วนะครับ แต่ทีเนี้ยมาเบิ่งผสมสีพื้นกลบรอยนะครับ ว่าช่างผสมแบบใดนะครับ ก่อนที่เราสิพ่นครับ มาเบิ่งกันนะครับ แล้วก็รอพอดีรอตัวนี้มันแห้งนะครับ เราก็มาผสมสีรองพื้นก่อนนะครับ นะครับ สีรองพื้นก็นั่งผสมอยู่ตรงนี้แหละครับ มืดบ่ครับ เนี่ยผมสิปรับแสงขึ้นจักหน่อยนะครับ เด้อ นี่นะครับ มา นี่สีรองพื้นกบรอยนะครับ เป็นสีรองพื้น 21 2K นะครับ ตัวนี้สีพื้น ตัวนี้ฮาร์ดครับ ผมกะได้คนเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนที่สีผสมก็ต้องคนให้มันแตกก่อนนะครับ ผสมกับใช้ไม้วัดนะครับ ตัวนี้น่าสิพ่นประมาณ 300 หรือ 400 มิลลิลิตรนะครับ ก็พอนะครับ ฝากระโปรง จะพ่นแค่สองรอบนะครับ สองรอบกดเลยนะครับ กะเทใส่นี้นะครับ ใช้ไม้วัดนะครับ วัดนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้ ชึบ มาก็กวาดออกนะครับ กวาดออก แล้วก็ใส่ฮาร์ดเดนเนอร์นะครับ ทีนี้ กำหนด ปึ๊บ นะครับ มาเติมฮาร์ดเดนเนอร์นะครับ สีพื้นสองส่วนนะครับ ฮาร์ดเดนเนอร์หนึ่งส่วนนะครับ นี่ครับ ฮาร์ดเดนเนอร์ก็ใส่ไปหนึ่งส่วนนะครับ ตามไม้วัดแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้มันคลาดเคลื่อนนะครับ ปิดฝาไว้ แล้วก็ตีให้มันเข้ากันนะครับ คนให้เข้ากัน กาสีพื้นกะสิเป็นตัวนี้นะครับ กาซื้อหลักร้อยนะครับ เอาไว้พ่นสีรองพื้น พอแต่มันออกเยอะออกตามใจเราก็โอเคแล้ว กาสีพื้นมันบ่ค่อยปานใดครับ นอกจากกาสีจริงนะครับ นี่ก็กรองนะครับ กรองหน้ากากนั่นแหละ ปิดจมูกก่อนที่จะพ่นนะครับ ผมก็ตัดไปตอนพ่นเลยครับทีนี้ กลับมาดูว่าพ่นจังใด ขั้นตอนในการพ่นนะครับ ก็มาเบิ่งกันนะครับ ว่าช่างมีวิธีการพ่นแบบใดนะครับ งานนี้ก็จะพ่นแค่สองรอบนะครับ ช่างก็จะอธิบายไปตอนพ่นไปนำนะครับ สองรอบนะครับ งานพ่นสีพื้นแต่ละงานนี่ เฮาก็สิพ่นแยกย่อยกันออกไปนะครับ เฮาก็พ่นไปตามหน้างานนะครับ ตามกรณีของแผลที่เฮาสิพ่นนะครับ บ่แม่นว่าจะพ่นเหมือนกันทุกอย่าง ทุกงานนะครับ ที่งานนี้ต้องการใช้สีพื้นกลบรอยหน่อย งานนี้ต้องการใช้สีพื้นกลบรอยหลายนะครับ กับแผลนี้มันเป็นยังไง เราก็ต้องพ่นแยกย่อยกันออกไปนะครับ ที่งานนี้ก็ช่างแหลมก็เก็บละเอียดดีนะครับ ก็จะพ่นแค่สองเที่ยวแน่นๆนะครับ แต่ถ้าเป็นงานสีโป๊อะต้องพ่นสองเที่ยวกว่าสามเที่ยวขึ้นนะครับ พวกนั้น เพราะมันต้องใช้ความหนาโตของสีพื้นนะครับ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะครับ กาที่จะให้พ่นในถ้วยมันก็ที่บรรจุได้ประมาณ 400 มิลลิลิตรนะครับ ถ้วยนี้ แต่เราก็ไม่ได้ใส่เต็มๆนะครับ แต่ประมาณ 350 นี่แหละครับ นะครับ ก็พ่นไปแบบนี้นะครับ แต่ตรงไอ้ขอบๆ มันแลกเกอร์ที่ขาดนะ เราอย่าไปพ่นเปียกมากนะครับ เพราะมันเป็นงานซ่อม มันจะทำให้มันเหี่ยวนะครับ เหี่ยวตรงขอบแลกเกอร์เก่านะครับ พอเจอแลกเกอร์ตัวที่เขามาเฮ็ดบ่ดี หรือสารเคมีมันบ่เข้ากัน มันจะอาจจะทำให้มันย่นได้นะครับ นี่ครับ ก็รอมัน ทีนี้เราก็ไปพ่นข้างหลัง ไปพ่นกันชนหลังนะครับ ตัวกันชนหลังนี่ยิ่งต้องทำความสะอาดดีๆ นะครับ เพราะว่ามันเป็นซอกนะครับ เดี๋ยวผมปรับกล้องมาเด้อหน่อยนึงนะครับ เราจะสิมาพ่นไปแล้วก็คุยกันไปนำแบบนี้ครับ นะครับ ตัวนี้ทำความสะอาดในซอกนะครับ ต้องทำดีๆ ให้มันเป็นซอก เพราะว่ามันบ่ได้ถอด บ่ได้แยก ถ้าถามว่าทำไมไม่ถอด ก็อยากถอดนะครับ แต่รุ่นนี้ต้องเข้าใจนะครับ ของที่ถอดออกมาเนี่ยมันกรอบมากครับคุณผู้ชม รุ่นนี้กรอบจริงๆ ถ้าใครเคยทำจะรู้ว่ามันกรอบขนาดไหน มันมีหลายคันนะครับที่ถอดออกมาแล้วทำให้กันชนมันแตกเลยนะ จากที่เราจะได้ทำน้อยๆ ได้ทำเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดเจ้าของรถซีเรียสก็แห้งเลย เราบ่ยอม กันชนแตกซื้อให้ใหม่นะครับ เอาซื้อให้ใหม่ โอ้โห อันนั้นก็บ่ได้ถูกเลย <laughs> ร้านก็อยากยอมผู้เดียว รุ่นอะไหล่แพงๆ เบิ่งกันชนเพิ่นก็กรอบปานตะเกียบ สูนแฮงบ่ได้ หักดังโป๊ะๆ นะครับ มาเบิ่งบันไดนะครับ เดี๋ยวสต็อปก่อนนะครับ เดินมาก็ช่างแหลมเลยก็ได้ ช่างแหลมถือเอาก็ได้ นี่ครับ ตรงบันไดที่ช่างแหลมโป๊ะที่ฝาพลาสติกนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ เราจะพ่นสามเที่ยวนะ ตรงสีโป๊ะ เผื่อไว้กันยุบให้เขาเจ้าเนี่ย ถึงมันจะอยู่ข้างล่างเราก็ทำให้ดีๆ หน่อยครับ นี่ครับ จะพ่นสามเที่ยวนะครับ อันนี้คือเที่ยวแรกครับ ผมกลับไปเบิ่งเที่ยวสองฝาหน้านะครับ ไปครับ นี่ครับ มาเบิ่งภาพหลังจากเที่ยวแรกเนี่ยเราพ่นนะครับ นี่เห็นไหม เราขัดมันขาดจากอันเดิม มันจะเป็นดวงแบบนี้เห็นไหมครับ เป็นดวงเป็นแผนที่ ภาษาช่างของนะครับ ทีนี้เราจะมาอัดเที่ยวสองแล้วนะครับ มาเบิ่งกันครับ ครับ มาเที่ยวสองนะครับ แล้วก็จะไล่ขอบอีกรอบนึงครับ เพราะว่าตรงที่เราขัดแลกเกอร์ขาดนะครับ ต้องไล่อีกสักรอบเพื่อความชัวร์ปั๊บปั๊บ ช่างแหลมเฮ็ดสีพื้นอย่างเหนียวนะครับ เติมทินเนอร์แค่ 5% เนี่ยนะสีพื้น บางโตเหนียวจนพ่นบ่ออกแล้วครับ ถ้ากาบ่เป็นเข็มใหญ่จริงๆ สีพื้นแต่ละตัวก็ สีอ่อนสีแข็งแตกต่างกันไปนะครับ ก็ ไปเรื่อยๆ ศึกษางานไปนำกันเรื่อยๆ ครับ มันจะได้รู้ว่า ช่างเขาทำยังไงนะครับ ถ้าใครชอบก็ เข้ามาเบิ่งนะครับ ช่างแหลมก็จะลงงานไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้ามันเป็นอาชีพเรา เราก็ลงไป ต้นทุนก็ไม่ได้เยอะนะครับ แค่เสียเวลา จากเคยเฮ็ดงาน 2 ชั่วโมงแล้ว เอามาเฮ็ดคลิปก็เปลี่ยนเป็น 3 ชั่วโมง หรือ 3 ชั่วโมงกว่านะครับ แต่ก็อยากเฮ็ดนะครับ ใจมันรัก ทำไงได้นะ ครับ โดดข้ามมาฝั่งนี้นะครับ นี่ก็อัดเข้าไปตึงกว่าเดิมนะครับ ก็คือพ่นพื้นบล็อกหน้าเพื่อกันมันยุบ แต่ทางที่ดีการเฮ็ดสีก็คือต้องเน้นบางนะครับ เน้นบาง แล้วก็หนาเกินไปก็บ่ดี บางเกินไปก็บ่ดี ต้องพอดีพอดี แล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ในการใช้นะครับ ความคงทนมันก็อยู่ตามเกรดของนะครับ อันนี้เป็นความจริงครับ ช่างแหลมสิบอกปันคุณเจ้าฟัง บางที อู่นี้เขาทำไมทำแพง อู่นี้ทำไมทำแค่นี้ได้นะครับ มันก็อยู่ที่เกรดของนะครับ แล้วก็อยู่ที่บางร้านเขาจะซื่อสัตย์กับลูกค้าหรือเปล่านะครับ ช่างแหลมบอกไว้ก่อนเลย ช่างแหลมมาลงงานบ่เคยอยากได้งานนะครับ ช่างแหลมบอกไว้ก่อนเลย ไม่ได้ต้องการให้ตัวเองมีงานนะครับ ก็คือลงให้คนดูด้วยความ เราอยากทำนะ เราชอบทำแบบนี้นะครับ อย่าคิดว่าช่างแหลมลงมาเพื่ออยากได้งานนะครับ ไม่ใช่เด้อ นะครับ ก็เสร็จแล้วสองรอบ เดี๋ยวช่างแหลมมาเก็บขอบจักหน่อย แล้วก็จะมา โรยสีดำนะครับ จะมาโรยสีดำใส่นี่เพื่อก่อนขัดนะครับ เดี๋ยวช่างแหลมไปพ่นข้างหลังก่อนเด้อ แล้วจั่งมาเบิ่งโรยสีดำนะครับ ครับ วันนี้เราจะมาโรยสีดำนะครับ โรยสีดำไว้ เพื่อจะได้เห็นตอนเราขัดสีพื้นนะครับ ว่ามันเรียบเนียนขนาดไหนนะครับ นี่เขาฮ้องโรยดำนะครับ เดี๋ยวช่างแหลมเฮ็ดลายก็โรยพอปันปุ๊บ ถ้าดำหลายๆ มันก็จะเห็นง่ายนะครับ คนจะสงสัยว่าจะโรยทำไมเนาะ เนาะครับ เวลาขัดมันก็ขัดง่ายนะครับ เวลาเราปรับหน้าสีพื้นให้เม็ดมันเรียบ มันก็จะได้เห็นง่ายนะครับ สบาย บ่ต้องไปเล่นงะ นะครับ ข้างหลังก็คือกันนะครับ โรยไว้คือกัน ครับ ก็พ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาอันนี้ออกนะ เปิดมาก่อนครับผม พ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็จะได้รอมันแห้งนะครับ 1 วัน 1 วัน 1 มื้อนะครับ มันแห้งแล้วเราจั่งสิไปขัดปรับหน้าสีพื้นมานะครับ แล้วก็จะได้เอาเข้ามาพ่นสีนะครับ ก็ EP นี้ก็ช่างแหลมก็จบไปแล้วครับ ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็มาเรียนรู้งานนำกันนะครับ ก็เบิ่งช่างแหลมก็จะลงงานไปเรื่อยๆ นะครับ ให้ทุกคนดู ช่างแหลมมักนะ มักทางนี้แล้วเราก็เฮ็ดงานเกี่ยวกับอันนี้ เราก็ลงไป มันก็ไม่มีอะไร ก็แบ่งปันความรู้ประสบการณ์ทางด้านงาน ให้คนมักที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ